โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งหกสอง หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหนองหัวช้าง ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานของนางสาววิภาลินีชัยเดช ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสี่ คน มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อยยี่สิบแปด คน แบ่งเป็นระดับก่อนประถมศึกษา ห้าสิบสอง คน และระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง ได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า กิจกรรมการประกวด หนึ่ง นวัตกรรม หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ นวัตกรรมเรื่องการพัฒนาทักษะการผันอักษรสามหมู่ โดยใช้เกมอัศวินสามหมู่ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในโครงการ หนึ่ง นวัตกรรม หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เพื่อพัฒนาทักษะการผันอักษรสามหมู่ และเพื่อต่อยอดพัฒนาการอ่านและการเขียนของผู้เรียน พัฒนาทักษะกระบวนการคิด และการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และรู้จักการทำงานเป็นทีม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการพัฒนาเหมาะสมตามวัย และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการดำเนินงานของสถานศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถสรุปผลงานดีเด่นของสถานศึกษาได้ดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านนวัตกรรม สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ เนื่องในวันครูแห่งชาติครั้งที่ หกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองหัวช้าง ผ่านการนำเสนอและจัดนิทรรศการ แปด จุดเน้นโรงเรียนคุณภาพ ในงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนคุณภาพ บึงกาฬ Innovation Grand Opening ด้านคุณภาพของผู้เรียน หนึ่ง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยคะแนนในด้านการอ่านออกเสียง การอ่านรู้เรื่อง และค่าเฉลี่ยรวมทั้งสองด้านสูงกว่าระดับประเทศ สอง ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีค่าเฉลี่ยคะแนนในด้านภาษาไทย ด้านคณิตศาสตร์ และค่าเฉลี่ยคะแนนรวมทั้งสองด้านสูงกว่าระดับประเทศ สาม ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีค่าเฉลี่ยคะแนนในวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ